หลังจากคุณเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อนะครับพรรคการเมืองต่างๆก็เคลื่อนไหว ในการรวมตัวกันจัดตั้งรัฐบาลโดยเฉพาะพรรคร่วมรัฐบาลเดิมครับ แต่เดิมมีกระแสข่าวว่าลุงป้อมก็ดีหรือคุณอนุทินก็ดีพยายามที่จะเบียดมาแย่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ล่าสุดปรากฏว่าเรื่องกรณีของลุงป้อมมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วครับ ที่จะเข้ามาแย่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะว่าพรรคต่างๆไม่เอาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ นะฮะ รวมกระทั่งพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย คราวนี้มาดูว่าในกรณีของคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ซึ่งก็เคยมีกระแสข่าวมาโดยตลอดตั้งแต่คุณเศรษฐายังเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ ว่าคุณอนุทินก็น่าจะมีความพร้อมที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีในกรณีที่คุณเศรษฐาถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรี ปรากฏว่าเมื่อคุณเศรษฐาพ้นสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีจริงๆแล้วเนี่ย คุณอนุทินก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรหนักในการที่จะ เข้ามาแย่งชิงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินเองคงจะมองดูแล้วว่า ถ้าพรรคเพื่อไทยยังยืนยันจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย และพรรคอื่นๆเอาด้วยเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ พรรคพลังประชารัฐนะฮะพรรคประชาชาติและพรรคเล็กๆอีกหลายพรรคเนี่ย นะครับ คุณอนุทินก็คงไม่สามารถไปดึงพรรคเหล่านั้นให้มาร่วมกับตัวเองได้ ขณะเดียวกันเองถ้าคุณอนุทิน ยังยืนยันนะครับที่จะรวมพรรค รวมไทยสร้างชาติพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาชาติและพรรคชาติไทยพัฒนารวมทั้งพรรคเล็กอื่นๆเนี่ย เสียงก็จะไม่พอถ้าไม่มีเพื่อไทย เพราะฉะนั้นคุณอนุทินก็คงคิดสละตะแล้วล่ะครับว่า คราวนี้ปล่อยให้พรรคเพื่อไทย จัดตั้งรัฐบาลเป็นแกนนำ ในการจัดตั้งรัฐบาลไปก่อน ส่วนใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยจะพิจารณาซึ่งก็มีอยู่2ชื่อแค่นั้นแหละครับ จะเป็นคุณชัยเกษมนิติสิริอดีตรัฐมนตรียุติธรรมอดีตอัยการสูงสุด หรือจะเป็นคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวของคุณทักษิณชินวัตร คราวนี้คุณอนุทินไม่มาแย่งชิงการเป็นนายกด้วย แต่ถ้ามีการเลือกตั้งครั้งต่อไปไม่แน่นะครับ คุณอนุทินอาจจะตัดสินใจมาลงสู่สนามในการแย่งชิงการเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่แค่เพียงการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นครับ